ต้นไม้แสนสวยของเรา ที่เราปลูกขึ้นมา สร้างขึ้นมาเอง ครั้งหนึ่งเคย ช่วยให้เราได้ค่าขนม มีลูกค้ามาที่ร้าน เขาถูกใจต้นไม้ที่เราปลูก ให้ราคาถึง 900 กว่าบาท ได้ค่าขนมเลยเพื่อน ต้นไม้ตอนนั้นบูมมากเลย มีราคาต้นไม้สวยงาม มีราคามากเลยเพื่อน เราเลยหันมาขายต้นไม้สวยงามอยู่หลายอย่างเลย ราคาดี ช่วยให้เรามีรายได้เลยนะเพื่อน ต้นไม้สวยๆ หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราจะนำมาให้ดูนะ